เกปา อาริซาบาลากากับอนาคตอันสั่นคลอนกับเชลซี หลังจากเกปา อาริซาบาลากาย้ายจากแอตเลติกบิลเบามาอยู่กับเชลซีด้วยค่าตัวสถิติโลก เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ทำให้หลายคนเชื่อว่านายทวารหนุ่มจะครองมือหนึ่งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปอีกระยะเวลาอีกหลายปี แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะจากการที่ต้องแบกความกดดันจากค่าตัวมหาศาลหรือไม่ทำให้ผลงานที่ผ่านมาของผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ไม่ค่อยสม่ำเสมอมากนักถึงแม้ว่าบางครั้งจะโชว์ฟอร์มเซฟประตูได้อย่างน่าประทับใจแต่บางนัดก็พลาดง่ายๆให้เห็นอยู่หลายครั้ง สถิติฟ้องว่าเกปาโชว์การเซฟได้น้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกแถมยังรั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด จากผู้รักษาประตู หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนทั้งหมดในลีก ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่คู่ควรกับค่าตัวเลยแม้แต่น้อยจนมีช่วงหนึ่งที่แฟรงค์แลมพาร์ดต้องไปขุดบิลลี่กาบายาโลนายประตูจอมเก๋าให้มารับหน้าที่มือหนึ่งแทนก่อนที่เกปาจะมาทวงตำแหน่งได้อีกครั้งแต่พรีเมียร์ลีกก็ต้องถูกระงับการแข่งขันเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส การดรอปเกปาออกจากมือหนึ่งของทีมในช่วงเวลานั้นแสดงให้เห็นถึงความไม่มั่นใจของแลมพาร์ดที่มีต่อเจ้าตัวถึงแม้ว่าสุดท้ายจะมีโอกาสกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งแต่เป็นที่คาดกันว่าน่าจะเป็นเพราะบอร์ดบริหารของสิงโตน้ำเงินครามคอยกดดันอยู่เบื้องหลังมากกว่า มีกระแสข่าวออกมาว่าแฟรงค์แลมพาร์ดมีผู้รักษาประตูในใจแล้วนั่นก็คือดีนเฮนเดอร์สันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยืมตัวไปอยู่กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด และนิกโป๊ปของเบอร์สลีย์แต่ว่าบอร์ดของสิงห์บลูไม่ต้องการให้เปลี่ยนแปลงเพราะนั่นจะหมายความว่าเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ที่จ่ายไปจะขาดทุนแบบย่อยยับทันที เพราะไม่มีทางที่ทีมจะขายเกปาออกไปได้ราคาใกล้เคียงกับตัวเลขที่เคยจ่ายไปได้แน่ เชื่อว่าหลังจากจบฤดูกาลจะมีการงัดข้อกันระหว่างแลมพาร์ดกับบอร์ดบริหารของทีมอีกรอบแน่นอนขณะที่ตัวเกปายังคงประกาศความมั่นใจที่จะยังรักษาตำแหน่งของตัวเองในทีมโดยไม่ถอดใจยอมแพ้ซึ่งก็ต้องดูกันว่าสุดท้ายแล้วแลมพาร์ดจะชนะหรือเกปาต้องกระเด็นออกไปจากยอดทีมแห่งลอนดอนตะวันตกกันแน่ เปโรโดริเกสแนวรุกของเชลซีเปิดเผยว่าเขายังคงรอการพูดคุยกับต้นสังกัดถึงสัญญาฉบับใหม่แม้ตอนนี้จะมีหลายสโมสรยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วก็ตาม สัญญาของดาวเตะจอมเก่าวัย สามสิบสอง ปีจะหมดลงในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้แม้แลมพาร์ดจะเคยออกมายืนยันแล้วว่าเจ้าตัวจะอยู่ในแผนการทำทีมต่อไปแต่ก็ยังไม่มีการขยายสัญญาเกิดขึ้น สถานการณ์ของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อทุกอย่างซึ่งตอนนี้เรากำลังรอการพูดคุยกับเชลซีอยู่ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสัญญาจะเป็นยังไง เพราะเรายังไม่เคยคุยกันเรื่องการต่อสัญญาเลย ผมกำลังรอสโมสร แต่ผมก็เปิดรับข้อเสนอจากที่อื่นด้วยนะ สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คืออยู่จนครบสัญญา แล้วมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป ผมมีข้อเสนอยื่นเข้ามาจากหลายทีม และผมต้องประเมินว่าจะทำยังไง ความจริงก็คือตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นอย่างไรต่อ แฟรงค์ ลัมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซียกนิ้วให้กับเอ็นโกโล กองเต้ยังคงเป็นสุดยอดนักฟุตบอลอีกคนของโลกแม้ว่าซีซั่นนี้จะเผชิญปัญหาบาดเจ็บรบกวนก็ตาม แฟรงค์ ลัมพาร์ดกุนซือของเชลซีกล่าวยกย่องเอ็นโกโล กองเต้ว่าเป็นห้องเครื่องคนสำคัญและเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกณปัจจุบันแต่น่าเสียดายที่ฤดูกาลนี้มีอาการบาดเจ็บทำให้ไม่ได้ลงสนามมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ และมีผู้เล่นบาดเจ็บ สี่ห้า คนก่อนที่ลีกจะถูกระงับการแข่งขันเอ็นโกโล กองเต้คือคนที่เห็นกันชัดๆเพราะเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าเหลือเชื่อในช่วง สี่ห้า ฤดูกาลก่อนหน้านี้ทั้งในแง่ของความสำเร็จส่วนตัวและการที่เขาถูกใช้งานอย่างเหมาะสมจากผู้จัดการทีม แต่ฤดูกาลนี้เขาได้ลงเล่นไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจากโปรแกรมแข่งทั้งหมดขณะเดียวกันเราก็มองไปข้างหน้าซึ่งไม่ว่าลีกจะกลับมาแข่งขันกันได้ต่อเมื่อไหร่ก็ตามเราอยากให้เขากลับมาอยู่ในสภาพร่างกายที่ดีที่สุดเช่นเดียวกับรูเบน ลอฟตันชิกอีกคนด้วย แน่นอนว่าเราต้องการให้เอ็นโกโล กองเต้กลับมาช่วยทีมเพราะเขาเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกซึ่งผมรู้เรื่องนี้ดีตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมของเชลซีซะอีกและยิ่งเมื่อได้รู้ว่าจะได้ร่วมงานกับเขา